สวัสดีครับ Sakana san มาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องต้นไม้กันบ้างดีกว่า วันๆเอาแต่รีวิวอุปกรณ์ไปมากแล้ว พูดถึงปลาเขามากแล้ว เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องต้นไม้มากกว่า ทำไมวันนี้ เพราะว่าไอ้นี่แหละ เลยจะมาพูดถึงเรื่องต้นไม้ เพราะว่าสั่งต้นไม้มาจากในเว็บนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนเลยนะว่ามันเป็นต้นอะไรกัน ยังไม่อุ โอเค นี่ เปิดมาแล้ว นี่นะครับ โอ้โฟกัสไหม Eriocaulon นะครับ หรือต้นกระดุมนะครับ อันนี้เป็นกระดุม เอ่อ น่าจะเป็นพวกสกุลซีเลนัมนะครับ หรือพวกกระดุมเล็กนะครับ อันนี้ต้นกำเนิดน่าจะมาจากไม้เนื้อเยื่อนะ อันเนี้ย อันนี้เป็นกระดุมที่เลี้ยงง่ายที่สุด บ้านเรานี่ เดี๋ยวเข้าหน้าฝนเดี๋ยวก็จะมีคนเก็บมาขายแล้ว นี่มันก็เดือนสิงหาแล้วนะ เออ เดี๋ยวมันพอฝนเริ่มลงพวกนี้ก็จะเริ่มขึ้นตามทุ่งนา บางทีเขาก็จะเก็บมาขาย เมื่อก่อนนี่คนเขาเก็บมาขายเยอะมากเลย บ้านเราจะมีกระดุมสองสามแบบนะครับ กระดุมที่เป็นใบใบใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าผมทำตายไปนานแล้ว อันนี้เอามาจาก Facebook หลินไม้น้ำนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น เอาไว้ตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ แต่เขาจะมีมาขายเป็นพักๆนะ เพราะว่าเขาเลี้ยงในตู้รอ เนี่ยมารอมันจะแตกลูกใหม่เงี้ย แล้วเขาถึงจะแยกมาขายได้นะครับ เมื่อก่อนผมก็ทำพวกนี้ขายอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพวกกระดุมพวกนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีชนิดอะไรบ้าง น่าเสียดายบางสายพันธุ์ก็ทำรูปหายไปแล้วเพราะว่าทำเปลี่ยนคอมมารูปมันก็ไม่รู้หายไปไหนหมด ก็เหลือแต่พวกอันนี้นะครับ ก็ ดูเท่าที่มีแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับ มาทำความรู้จักกับชนิดแรกกันก่อนนะครับ King Crimson นะครับ กระดุมแดง อันนี้ถิ่นกำเนิดมาจากอินเดียนะครับ จริงๆนำเข้ามา หลายปีแล้วนะ คือ เพื่อนผมนะ คุณเกียวเป็นคนสั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็นำเข้าจากอินเดียอีกที เมื่อก่อนเลี้ยงค่อนข้างยากมากเลยนะครับ เออชื่อวิทย์ ขออนุญาตไม่อ่านนะครับ เออ อ่านไม่ออกเหมือนกัน ภาษาละตินอันนี้ ไม่รู้จะสะกดยังไง <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกตระกูลหญ้าแสงอาทิตย์นะครับ อินเตอร์มีเดียม แล้วก็เซตาเคลอุมนะครับ ซึ่งก็ไอเซตาเคลอุมเนี่ยพบได้ในไทยนะ คือพวกนี้ชอบน้ำอ่อนนะครับ ปกติบางคนเขาเลี้ยงน้ำ เมื่อก่อนน่ะเขาบอกว่าทำไมที่ฟาร์ม ต่างจังหวัดเขาเพาะได้ ทำไมเขาเลี้ยงได้เยอะ เออ ก็เพราะว่าน้ำเขาอ่อนนะครับ พอน้ำประปาในกรุงเทพนะครับ มีการเติมปูนขาวอะไรพวกนี้นะครับ น้ำมันก็จะกระด้างขึ้นนิดนึงนะครับ น้ำก็จะออกกลางๆ กระด้างกระด้าง พวกนี้มันก็อยู่ไม่ได้อะครับ คือถ้าอยากให้อยู่ยืดๆก็ ก็ต้องน้ำ อาร์ โอ นะครับ อืม หรือไม่ก็ต้องใช้ดิน ดินที่ลด ดินที่ดูดซับพวกแร่ธาตุอะไรพวกนี้ครับ คือดินเลี้ยงกุ้งนะครับ ซึ่งก็มีระยะเวลาจำกัดนะครับ คือมันดูดเต็มแล้วมันก็ไม่ได้ดูดเข้าไปนะครับ มันก็จะเลิกลด พี เอช กระดูดแร่ธาตุเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ กระดุมกอยอาร์สนะครับ มาจากบราซิล ก็เคยปลูกเหมือนกัน เมื่อนานมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ คือตอนนี้ก็ตายจากไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ บาย มัตโตกอโซนะครับ อันนี้ยังมีเหลืออยู่ในประเทศไทยนะครับ โอเค อันนี้ไบอา เอ่อเขาบอกว่าคล้ายๆกับพวกกอยอาร์ส ก็น่าจะเป็นพวกตระกูลอเมริกาใต้เหมือนกันนะครับ มาโตกอโซก็ตระกูลอเมริกาใต้ อันนี้คิมเบอรี่นะครับ อันนี้คือเสียดายที่สุดเลยคือคิมเบอรี่ตัวนี้ อันนี้เขาบอกว่า semi long star น่าจะเป็นคิมเบอรี่ตัวกลางนะ เพราะคิมเบอรี่มันมีหลายตัว ผมเคยปลูกคิมเบอรี่ยักษ์อะคิมเบอรี่ที่มันสูงได้ยี่สิบสี่นิ้วเลยอะกระดุมบ้าอะไรไม่รู้แม่งสูงเป็นเทปเลย โตโคตรใหญ่เลย แล้วก็อันนี้คิมเบอรี่เล็กนะครับ คิมเบอรี่ narrow star อันเล็ก ก็ ต้นเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ คิมเบอรี่ก็มาจากออสเตรเลียนะครับ คือโซน คือมันจะเป็นชื่อพื้นที่อะครับ คิมเบอรี่ อันนี้ก็ Thailand Dwarf Star นะครับ ก็คือกระดุมไทยนะครับ พวกพวกตระกูลซีเรนัมนะครับ กระดุมเงินทั่วๆไป อันนี้ก็ซีเรเบส ก็น่าจะมาจากฟิลิปปินส์นะครับ อันนี้ก็ กิเนีย กิเนียก็ก็ก็เหมือนก็เหมือนกับพวกวงซีเรนัมนะครับ ก็เหมือนพวกกระดุมไทยเป็นกระดุมดอกเล็กๆนะครับ อาจจะต่าง กันมากแค่ไหน อันนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเคยปลูกพวกกระดุมดาลัด เคยปลูกพวกกระดุมไทย เอาจริงๆตอนแรกอะปลูกกระดุมไทยไม่รอด ไอตัวเนี้ยปลูกไม่รอด อันนี้ไม่รู้ว่าเพราะคนเก็บไม่ดีหรือว่าเราเลี้ยงไม่ถูกหลักหรือว่ายังไงเราก็ไม่เข้าใจ แต่ว่า ตอนหลังอ่ะเพื่อนคนเวียดนามเก็บกระดุมดาลัดมาให้ก็รอดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนี่หว่า ตอนแรกคิดว่ามันต่างเพราะว่าเลี้ยงของไทยไม่รอด แต่พออีกปีนึงเอาของไทยมา เพื่อนสั่งมา เออเออเอามาปลูกปลูกกัน เอามันก็แตกลูกเหมือนของดารัสนี่หว่า เออ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสรุป มันเป็นเพราะ เพราะว่า เพราะว่าเราปลูกไม่ดีหรือว่าคนเก็บมันเก็บไม่ดีหรือว่าอะไรหรือว่าเพราะสายพันธุ์หรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ตอนหลังก็คิดประมาณว่าเออ น่าจะเพราะคนเก็บมันเก็บมาไม่ดีนะครับ อันนี้หนังสือนะครับ หนังสือเก่าแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แต่ก็เอามาใช้อ้างอิงอยู่บ่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ชมกับพวกกระดุมที่ยังมีรูปอยู่นะครับ ที่เคยปลูกแล้วก็กระดุมที่ยังหาได้พอหาได้ในไทยตอนนี้นะครับ อันนี้ซีเนเลอุมนะครับ กระดุมไทยทั่วๆไปนะครับ พวกกระดุมที่คือมันแพร่กระจายตั้งแต่แอฟริกาจนมาถึงเอเชีย อันนี้เป็นอันที่เก็บมาจากดาลัดนะครับ เวียดนาม เมืองดาลัด เมืองแห่งดอกไม้นะครับ ว่างๆไปเที่ยวกันได้นะครับ เคยไปเที่ยวมาสวยดีเหมือนกัน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นกระดุมสุลาเวสีนะครับ มาจากหมู่เกาะสุลาเวสีของอินโดนีเซียนะครับ อันนี้กระดุมไทยใบใหญ่นะครับ เลี้ยงยากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เป็น เอส พี นะครับ ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้กระดุมกอยแอสนะครับ มาจากอเมริกาใต้ประเทศบราซิลนะครับ ลักษณะมันจะวนๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้กระดุมใบยาวนะครับ มาลายาโต มาจากอินเดียนะครับ มันจะแปลกๆหน่อยตรงที่ว่าเป็นใบยาวๆแล้ว แบนๆนะครับ มันจะแบนๆ อันนี้คิมเบอรี่ลองนะครับ คิมเบอรี่อันที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่เวอร์ โอเวอร์ อลังการ อันนี้กระดุมกูจีนะครับ คือกระดุมเวียดนามนะครับ คือกูจีคืออำเภอของจังหวัดโฮจิมินห์นะครับ ของไส้ง่อนนั่นแหละ อำเภออำเภอหนึ่งของไส้ง่อน เจอคือแถวนั้นก็เลยเรียกกูจีนะครับ อันนี้กระดุมมาโตกอโซนะครับ ของบราซิลเหมือนกัน ลักษณะเส้นเล็กๆนะครับ วนๆ อันนี้เมื่อก่อนเขาเรียกว่ากระดุมกระดุมแดงออสเตรเลียนะครับ จริงๆมันไม่ใช่กระดุมนะครับ มันเป็นทีทูเรียนะครับ เป็นพืชสกุลทีทูเรีย ลักษณะมันคล้ายกระดุมมาก อันนี้เป็นญาติกระดุมนะครับ Eriocaulon คือคือไม้ประจำตัวผมเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เออมันแพ้ยาฆ่าตะไคร่เลยตายไปหมดแล้ว เลยไม่เหลือเลย เสียดายมาก สวยมาก จริงๆมันเป็นญาติกับพวกกระดุมนะครับ ใบอ่อนๆ แต่แพ้ยานะครับ ใส่ยาอะไรไม่ได้เลยแพ้ตายหมดเพราะใบมันอ่อน เสียดายมาก หลังจากรู้จักกับกระดุมพวกนี้ไปแล้วนะครับ เอามาลองปลูกกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าต้องปลูกกันยังไงนะ ก็ใช้ฟอร์เซปนะครับ ระวังรากอย่าให้ช้ำนะครับ เนี่ยราก เนี่ย ค่อยๆจับนะ แล้วก็ ปลูกในตู้ อุ้ยหลุด กระดุมมันชอบแสงนะ มืดไม่ได้นะ มันจะไม่ได้ยากเหมือนพวกโทนีน่านะครับ ที่ต้องน้ำอ่อนตลอดเวลา มีหินในตู้ไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่เหมือนกันนะ กระดุมมันจะเลี้ยงง่ายกว่าเยอะเลย แต่ถ้ามันออกดอกอ่ะ ต้องทำใจไว้ครึ่งหนึ่ง ว่ามันจะตายหรือเปล่า ถ้าพลังงานมันไม่พออะไรอย่างเงี้ย ไอ้ต้นดอก ไอ้ดอกที่ต้นมันไม่ขึ้น ไอ้ต้นที่ดอกมันไม่ขึ้นอ่ะ มันก็จะตายอ่ะนะ อืม อันนี้เป็นพวกแบบซีเลนัมนะครับ พวกกระดุมเล็ก ไม่ใช่กระดุมใหญ่ เลี้ยงก็ไม่ยากนะครับ ก็ฝังปุ๋ยบ้างบางทีนะครับ ต้องการพวกโพแทสเซียม ไนโตรเจนไม่ต้องไปให้มันนะ เพราะว่าเราเลี้ยงปลาในตู้อยู่แล้วนะ ให้ไนโตรเจน cycle มันเกิดขึ้นเอง เราไม่ต้องไปใส่เพิ่ม ยกเว้นว่าตู้เรามันต้นไม้ข้อมันแน่นแบบ แน่นเอียดมีเฟิร์นขึ้นแบบแน่นอะไรเงี้ยเหมือนพวกตู้ประกวดอะไรเงี้ยเออเราค่อยไปเพิ่ม ส่วนมากเราก็ให้ปุ๋ยธาตุรองกับโพแทสเซียมนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสไม่ต้องไปให้มัน เดี๋ยวตะไคร่บึ้มขึ้นมานะขนาดตู้นี้ต้นไม้บึ้มขนาดนี้ผมยังไม่ได้ให้เลยนะผมก็เลี้ยงปลาปกติให้อาหารปลาไปปกตินะครับ ก็มีคาร์บอนไหมมีก็ดีกว่าไม่มีครับมีมันก็งามกว่า เพราะผมเคยเลี้ยงพวกกระดุมแบบนี้นะ อันใหญ่เท่านี้เลยนะ เท่ามือผมเนี่ย แล้วก็แยกมาได้เกือบสิบต้นนะ มีก็ดีกว่าไม่มีครับก็ปุ๋ยก็ฝังนานๆทีอะครับสองสามเดือนทีแต่ช่วงนี้ยังไม่ต้องไปฝังนะถ้ามันแบบเนี้ยรอให้มันเริ่ม เริ่มบานเริ่มงอกใบใหญ่ๆขึ้นมาก่อน ถ้ามันออกดอก ไม่ต้องไปตัดมันนะปล่อยปล่อยไว้ดีกว่า เผื่อฟุกว่าดอก มันออกมันออกลูกที่ดอกอ่ะ คือคือเม็ดมันไอ้นี่แล้วมันออกที่ดอกมาเลยอ่ะ เพราะก็เคยนะพวกกระดุมแพงๆสุราเวสีอะไรพวกเนี้ย เมื่อก่อน แต่ไม่มีใครใหญ่เท่าไอคิมเบอรี่แล้วล่ะ จากที่เห็นเมื่อกี้อ่ะที่เป็นต้นเหมือนเหมือนเทปเลยอ่ะ โหต้นมันสูงเท่าเนี้ย คิมเบอรี่มันสูงเท่าเนี้ยเสียดายมากเลยนะตอนนั้นอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้สนใจมันมันมันก็ตายไปตามเวลานะครับไม้น้ำถ้าเราไม่ใส่ใจมันอะไรพวกเนี้ยพวกนี้มันตายได้นะ อืมคิดแล้วก็เสียดายนะเมื่อก่อนมี มีต้นไม้แปลกๆเยอะเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ปลูกเลย โคตรน่าเบื่อเลย อืม เนาะ เสียดาย แต่คิมเบอร์รี่แม่งใหญ่จริง นี่แม่งสูงขนาดเนี้ย คือมันก็รำคาญนะตอนนั้นแบบโอ้โหมันสูงอะไรขนาดนี้วะ แล้วมันทนมากเลยนะแต่บทมันจะตายมันตายไปเลยนะ เออมันก็อย่างเงี้ย ก็ ถ้าใครสนใจกระดุมนะครับก็ ร้านเอบิขับนานๆทีเขาก็มีมา ร้านหลินไม้น้ำเขาก็จะมีพวกตัวเนี้ยที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ แล้วก็นี่มันหน้าฝนแล้วนะเดี๋ยวอีกสักพักก็อาจจะมีคนเก็บมาขายตามร้านอะไรพวกเนี้ยเราก็ลองไปดูนะครับเพราะนี่ก็เดือนสิงหาแล้วก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเลี้ยงกระดุมนะครับ ไม่ได้เลี้ยงยากอะไรมากมายก็ทำตู้ให้มันอย่างเงี้ยสมดุลสมดุล ไม่มีปัญหาอะไรก็เลี้ยงได้เองแหละ ไม่ได้เลี้ยงยากแบบโซนีน่าไม่ต้องมีน้ำ อาร์ โอ ไม่ต้องมี มาหยดกรดมาหยดยาลด พี เอช อะไรไม่ต้อง เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายกว่าเยอะ แต่ก็อย่างที่บอกทำตู้ให้สมดุล ทุกอย่างมันจะดีเอง ทุกไม้แหละ ไม่แค่กระดุมนะ ทำทุกอย่างให้สมดุล ค่อยๆใจเย็นๆ ใครบอกให้ใส่อะไรว่าว่าบอๆไม่ต้องไปใส่ตาม <laughs> ขอร้อง <laughs> มันมีผลเสียมากกว่าผลดี วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ